วิชัยนับ
20,000 บาทนะครับหนึ่งสองไร่นับวิ่งได้ทุกดอก
ตัวนี้ดำแดงแดงดำได้หายนับตัวดำนิ่นแต้มพรกมลนำใจรุ่งนับ
พรแต่งงานภรรยา เดี๋ยวไปกับ 1,20,000
นิ่นเป็นดำแดงเป็นแดงครับกูแรกกูที่หนึ่งนับ
อยู่ที่สอง
220,000 บาทนะ
ดำแดงแดงดำนะเปิด ว่าเปิดรายการกับ220,000 บาทโอสนามชนโคนนครตรังสมาชิก
ตัวนิ่นก็ว่าชนะมาสองหนนับตัวนิ่นมุมดำน้ำเงินชนะมาสองหนกับตัวแดงหัวไม่นะ ตัวแดงหัวไม่ตัวดำชนะมาสองครั้งใช่ไหมครับ
ตัวดำนะต้องงดนะตัวแดงไม่สมาชิกเปิดว่าเปิดรายการนะเดิมพัน220,000 บาทนะ
กูเล็กเปิดว่ารายการนะกูเล็กเปิดว่ารายการนะ
ตัวแดงแดงเล็กเพชรทวีชัยจากบ้านผูลุ่มปานนะ
เดิมพันกัน220,000 บาทนะ
ตัวดำนิ่นแต้มป้อนกระมนนำใจครับ
ดำแดงแดงดำในไอได้ไหมครับกูนี่ดำแดงแดงดำในไอนะ
ตายโคไว้ละเรื่องปัตตานี
ตัวดำกันนิ่นแซมพรกมลนำใจลงครับเพิ่มแดงกับ ตัวแดงก็แดงเล็กเพชรทวีชัยออโต้นะ เราไปได้ตัวดำจัดล่างก็เลือกตัวดำก่อน อันนี้คือตัวดำนับตัวดำนินแซมพรกมลนำใจหรือไว้ลงของไหนหน้า
รอราคานะรอราคานะกูแรกกูเปิดว่าเปิดรายการนะ
ไทโกระลึงไวระลึงปัตตารุ่งนะตัวนี้เล่นเป็นดำนับ
กูแรกกูเปิดว่าเปิดรายการเดิมพัน220,000 บาทเป็นกูที่หนึ่งนะป้องสนามนคร
ตัวนินตัวนี้ชนะมาสองคนนะ
ตัวแดงแดงเล็กเพชรทวีชัยครับ
ตัวนินชนะมาสองคนจนจุก
ตัวแดงแดงเล็กเพชรทวีชัยงัวจากบ้านผูลุ่มปานครับ
จนท่อนะเดินหน้าเดินอัด แข็งแรงนะ นินเป็นดำเลยนะนินเป็นดำเลยครับ
ตัวดำนิ่นแซมป้อนกระมนนำชัยครับงัวจากสายโกไว้ละเลิงปัตตลุงครับ
ตัวแดงได้ไหมพี่ ส่วนตัวแดงครับตรงนี้ครับตัวแดงแดงเล็กเพชรทวีชัยออโต้นายหมด บ้านผูลุ่มผานครับ ตัวแดงออโต้ตัวนี้เป็นหัวไม้นะจนแตงทางดีเรียกไงว่าครบเครื่องเรื่องว่าจนเลยนะ
รอราคานะรอราคา
ตัวแดงจนแตงทางดี
เดินไม่ไปเห็นว่านะปีเลี้ยงดำเรียบร้อยแล้ว
ทางนักนะ ตัวแดงหัวไม้ครับตัวดำชนะมาสองคนนะ
ตัวดำในจีวานินแต้มป้อนกระมนนำชัยครับ
มุงกวางเลยครับ
กายโคไว้ละเลิงปัตตลุงครับ
เล่ผามุงกวางเลยนะตัวนี้ครับ ว่ามันยืนติดกันนะ
ตัวแดงแดงและเพชรทวีชัยครับ
ว่ากูที่หนึ่งนะว่ากูที่หนึ่งนะ
โคลุ่มปานนะสามี ตัวนี้กูแดงนะเปิดว่าเปิดรายการนะ
ตัวดำนินแซมพอกำมลนำใจลงนะ
เดิมพัน 200,000
บัวแดงแดงเล็กเพชรทวีชัยออโต้นะ
หรือว่าเวทเล็กนะเวทเล็กจะมี
ว่ากูแดงนะว่ากูแดงกูที่หนึ่งโก้งสนามนครตังนะ
ออกมันเหมือนเวทมันเหมือนกับตัวแดงกันไหมตัวดำหนาตรงนั้น
รอราคานะรอราคาหัวอยู่ในการจัดล่างครับ
โอ้ นี่ตุ้มไม่ได้บางคน
เล่ภาพมุมกว้างไปก่อนนะตัวดำเสร็จเล่ตัวดำจัดล่างเสร็จเล่นะรอราคานะรอราคานะ ตัวดำพร้อมเลยนะบล็อกเรียกเบอร์ดำอีกเอามาเรียกเบอร์ดำนะ
รอราคานะรอราคา ราคาไม่เล่นนะราคายังไม่ออกสมาชิก
ไม่ที่ เบอร์ดำเบอร์ดำ
เบอร์ดำต่อที่8ดำต่อที่8 ดำต่อที่8 ดำต่อที่8
ดำต่อแปดดำต่อแปด อีกเอามาเรียกเบอร์ดำนะ
ดำต่อ8 ดำ8ต่อดำ8 ต่อดำ 8ต่อเลยสมาชิกดำต่อ 8 ต่อมากได้มากเลยกูเล็กต่อมากได้มากดำต่อ8
ดำต่อแปดเลยดำต่อแปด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  ดำต่อแปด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 
ดำต่อ8เลยสมาชิกดำ8 ต่อดำ 8ต่อ
ตัวดำชนะสองคนนะพี่ครับ ตัวดำชนะสองคนตัวแดงหัวไม้นับ
เอาดำต่อ7ดำต่อ7ดำต่อ7 ดำต่อ 7ดำต่อ7
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะนินแซมพรกมลนำใจเรื่อยยงตัวที่สมาชิกในจอในกองเลยนะ
ดำต่อ 7นะสมาชิกนะดำต่อ7นะ
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะ
ดำต่อ7นะสมาชิกนะ
ตัวแดงตัวร่องแดงเหล็กเพชร
ดำต่อ7นะสมาชิกกูลูกปลาตั้งตัวแดง
ทวีชัยออโต้นับ หัวพร้อมนะตัวดำปลอมนะ ดำโต๊ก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 
ดำต่อ 6เลยดำต่อ6เลยดำต่อ6เลยดำต่อ6 เลยดำต่อ6เลย
หัวกูเล็กกูที่หนึ่งนะหัวกูเล็กกูที่หนึ่งนะหกต่อหกต่อหกต่อ
ดำต่อ6 นะสมาชิกนะ ต่อเดียวมาต่อเดียวมาต่อเดียวต่อมากได้มากต่อมากได้มากสมาชิก
ก็ต่อแล้วต่อต่อต่อ
ดำต่อดำต่อนะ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 
ตัวที่สมิกเอ็นตายกองนี่คือตัวแดงตัวรองนะ
ต่อลอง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 
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ ห้ารอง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 หกต่อห้ารองหกต่อห้ารองดำโต๊กห้ารองดำโต๊กห้ารอง
ดำต่อ6 อาร่องดำต่อ 6อาร่อง ต่อถึงมีคนลองถึงมีคนลอง6ต่อ6ต่อ
ดำโต๊กดำโต๊ก
ดำต่อ 6อาถึงลอง
หกต่อห้าคือรองนะ ดำโต๊กอาคือรองนะดำโต๊กอาคือรองครับ
ตัวแดงตัวร่องแดงและเพชรทวีชัยครับตัวจากผูลุ่มปาน
ตัวดำป้อมนะดำป้อมนะดำป้อมนะ กูเล็กแล้วมีกับกูเล็กกูที่หนึ่งนะกูเล็กกูที่หนึ่งนะ 220,000 บาทนะ
ตัวดำตัวต่อนินแซมพรกมลนำชัยครับตัวจากไก่โก้ลำเลย
เอาหัวพร้อมนะหัวพร้อมนะหัวพร้อมนะราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำ
เอาอกลองนะอกลองนะอกลองนะอกลอง
หกรอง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 
อกถึงต่อนะดำต่ออกถึงนะอกลองนะสมาชิก
ดำโต๊กถึงหกรองนะดำโต๊กถึงหกรองนะดำโต๊กถึงหกรองนะ
เอาอกลองอกลองอกลองนะดำต่อสมิกดำต่อ
หกรองนะหกรองหกรองหกรองราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำนะ เปิดว่ารายการนะกูนี้เปิดว่ารายการนะ ตัวแดงกระป้อมนะตัวแดงกระป้อมนะ
เอาอกถึงลองนะดำต่อ7นะดำต่อ7นะสมาชิกนะ
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะที่ในจอในกล้องนี่คือตัวแดงตัวรองครับตัวแดงตัวรองแดงในเป็ดทวิชัยออโต้จากบ้านผู้ลุ่มอ่านนะ หัวพร้อมนะหัวพร้อมนะหัวพร้อมนะ
เจ็ดต่อนะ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 ดำต่อ7 นะอกถึงลองนะสมาชิก
ดำต่อเจ็ดเลยครับเอากรรมการตั้งไปหัวกรรมการตั้งไปหัวกรรมการตั้งไปหัว
กรรมการตั้งไปหัวนะดำต่อ7นะดำต่อ7นะดำต่อ7 นะ
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะ
เอาเจ็ดมีโก้ลองนะเจ็ดมีโก้ลองหัวยังไม่ต่อหัวนะเจ็ดลองนะเจ็ดลองนะ
หัวกูเรกนะหัวไม่ต่อหัวเราเข้าดีนะหัวไม่ต่อหัวเราเข้าดีนะ
เอาหัวต่อหัวต่อเข้านะหัวต่อหัวต่อเข้าได้ทุกกรณี
หัวต่อหัวเราก็ได้เสียเลยนะ หัวต่อหัวเราก็ได้เสียเลยนะ
เอาเจ็ดต่อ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 
ดำต่อเจ็ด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 
ดำต่อเจ็ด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 
ดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ดดำต่อเจ็ด กรรมการบอกรังเกียจร่องไม้นะกรรมการบอกรังเกียจร่องไม้ครับ
การต่อร่องไม้นะดำต่อเจ็ดนะสมาชิก
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะหัวกูเรกูที่หนึ่งนะหัวกูเรกูที่หนึ่งครับ
ดำต่อเจ็ดนะอกถึงร่องนะดำต่อเจ็ดอกถึงร่องนะสมาชิก
เจ็ดโต๊ะครึ่งรองแล้วครับเจ็ดโต๊ะครึ่งรองนะ ตัวดำชนะสองตัวแดงหัวไหมนะ
ตัวดำนาต้องพ้นกับตัวแดงหัวไม้ครับ กูนี่เป็นว่ากูแรงนะกูนึงครับกูเปิดว่าเปิดรายการโปรแกรมกูนึงครับกล้องสนามนครตรังในสมัยเดิมพัน220,000ครับ
ตัวดำตัวตอนนินแซมปอนกระมลนำใจเลื่อยลงจากไก่โกไว้ละเรื่องปัตตลุงนับ
ตัวดำตัวต่อนินแซมป้อนกระมนนำชัยครับ หัวจากกายโก้ไว้ละเรื่องปัตตลุงครับ
ตัวแดงตัวรองกระแดงเล็กเพชรทวีชัยออโต้จากบ้านผู้รุ่มปานนับ
ตัวแดงตัวร่องแดงและเพชรทวีชัยบ้านปูลุงปันนะมัน
ราคาอยู่ดำตอนตายกองนะ
ดำต่อเจ็ดนะดำต่อเจ็ดนะ ตายเหมือนนะตัวแดงนี่ก็ดีตะกี้จะมา
จบกูนี่ก็ได้
ดำต่อเจ็ดถึงนะเจ็ดลองนะจะมา
ดำต่อจะกินจะร่องนะดำต่อจะกินจะร่อง มีแกงไอ้เทียนไอ้เมื่อวานแล้วก็แกงไหม
ดำไปดำเข้าไป
แกงอะไร แล้วก็ปลาทอด ไก่ทอด
ต่อหกต่อดำต่อหกดำต่อห้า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 ฝ่ายแดงมีอาการครับ
ดำโต๊ะดำโต๊ะ ต่อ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  ตัวแดงมาเบลอตัวแดงไปล่างนะ
ดำต่อเร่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 
ซี่ต่อดิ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 ต่อ
ดำต่อสามดำต่อสามเลยดำต่อสามเลย
ซ้ำก็ต่อเลยครับดำต่อซ้ำดำต่อซ้ำดำต่อซ้ำกรรมการบอกทั้งเจ็ดสองไม้นะ
ดำต่อสามเลยดำต่อสามเลย
ตัวแดงอาการไม่ค่อยช่วยนะ
ต่อห้าต่อดำต่อต้องห้าต้องต่อต้องต่อต้องต่อดำต่อร่องดำต่อร่อง
สองอาต่อร่องอาต่อ แดงต่อดำต่อร่อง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 แดงมาเบลอแดงมาเบลอแดงมาเบลอ
ตัวแดงอาการไม่ดีครับ
ตัวแดงอาการไม่ช่วยนะตัวแดงอาการไม่ช่วยนะ
ดำต่อเบิ้ลปนาดำต่อเบิ้ลปนา
เบอร์มันนากระต่อแล้วเบอร์มันนากระต่อแล้วเบอร์มันนากระต่อแล้ว
ดำต่อเบิ้ลปนา
ดำต่อเบอร์มันนาดำต่อเบอร์มันนาดำต่อเบอร์มันนา แดงมาเบลอครับแดงมาเบลอ
ดำต่อเบิ้ลปนาดำต่อเบิ้ลปนา
ตัวแดงยังขั้นอยู่เลยเดี๋ยวนะ
ดำต่อเบิ้ลปนาดำต่อเบิ้ลปนา
ดำต่อเบอร์มันนาครับดำต่อเบอร์มันนาเลยดำต่อเบอร์มันนาเลย กูเล็กนะกูเล็กนะกูที่หนึ่งนะ
ดำต่อเบิ้ลปนาดำต่อเบิ้ลปนาเรามายึด
ตัวดำตัวตอนนินแซมพรกระมลนำใจลงนับตัวแดงแดงแหลกเป็ดทวีชัย
ตัวดำตัวตอนนิ่นแซมป้อนกระมนครับ
รวยออโต้นับ แดงอีเดินนะแดงอีเดินนะ
ดำต่อเบิ้ลปนานะสมายึด
ดำต่อเบอร์มานาดำต่อเบอร์มานาครับดำต่อเบอร์มานา ดำต่อเบอร์มานาดำต่อเบอร์มานา เลี้ยงควายดำแก้ควายดำเข้าไป
ดำไฟดำเข้าไป ดำต่อเบิ้ลปนานะปันลอยล่องนะสมาชิก
เบอร์มานาต่อไปเลยลงนะเบอร์มานาไปต่อรองครับตัวแดงวิ่งตัวแดงเดินตัวแดงเดินตัวแดงเดิน
ดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว
ดำได้ไหมเดี๋ยวดำได้ไหมเดี๋ยวดำได้ไหมเดี๋ยวเกียร์ควายแดงเกียร์ควายแดง
ดำได้มาเดียวดำแป้งนะดำแป้งดำลอยชูมือ
ดำมัวต่อครับดำมัวต่อได้ไหมเดี๋ยวครับดำแป้งครับดำแป้ง
ดำนินแซมป้อนกระมนนำชัยครับหรือว่าลงกองลมกันหน้ากายโก้ไว้ละเริ่มปัตตลุงครับดำหัวต่อนะสมาชิก
เกียร์ควายแดงนะเกียร์ควายแดงนะ ตัวดำนินแซมปอนกระมลนำใจนับ
ดำได้มาเดียวดำลอยชูมือครับ
ตัวดำมัวต่อได้ไหมเดี๋ยวรอชูมือรอชูมือ เกียร์ควายแดงนะเกียร์ควายแดงกูเล็กกูที่หนึ่งนะกูเล็กกูที่หนึ่งนะตัวต่อนะ ได้ไหมเดี๋ยวรอชูมือครับ
ดำได้มาเดียวดำลอยชูมือครับ
<laughs> จบกูนี่ตากล้องกินข้าวก่อนเนี่ยว่ะ
น่าจะไม่มีปัญหา
ดำรอชูมือดำรอชูมือดำรอชูมือ
ดำลอยชูมือครับดำลอยชูมือ
ดำมัวต่อได้ไหมเดี๋ยวรอชูมือนะ
ดำลอยชูมือครับดำได้มาเดียวนะครับดำลอยชูมือครับ
3 นาทีครับ3 นาทีครับ 3นาที
ดำนินแซมป้อนกระมนนำชัยครับ
ดำนิ่นแซ่ปอกำมลนำใจลงนับ
หัวจากกายโก้ไว้ละเรื่องจังหวัดปัตตานีครับ
ข้าวหน่อยข้าวหน่อย แดงไม่กันลง ทำไมรอบนี้แช่ยังวะ ไม่โตโบเลยกัน ไม่โตโบเลย
ไม่เดี๋ยวมั่ว
ดำรอชูมือดำรอชูมือดำรอชูมือ
ดำรอจูมือครับดำรอจูมือดำรอจูมือดำรอจูมือ
ดำมัวต่อนะดำมัวต่อนะ ดำมัวต่อนะ ดำนินแซมพอกำมลนำใจลงจากไก่โก้ไว้เลยเรื่องพัทลุงครับตัวดำมัวต่อได้มาเดี๋ยวรอชูมือครับรอชูมือ
ดำรอจูมือครับดำได้ไหมเดี๋ยวดำรอจูมือครับ
ดำชนะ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 
ชนะนะดำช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 นะ
ดำนินแซมพรกมลนำใจลงหนองแอนนาไก่โก้ไว้เลยเรื่องจังหวัดพัทลุงครับ
4 นาทีครับ ดำหัวต่อเป็นฝ่ายชนะนะดำหัวต่อเป็นฝ่ายชนะดำชนะดำชนะนะดำชนะ
ตัวนินมุมดำมัวต่อครับจ่ายเวลา 4 นาทีเป็นฝ่ายชนะครับดำมัวต่อชนะ4นาทีนะ
ดำนินแซ